ค่ะ สวัสดีค่ะ สมาชิกทุกท่านนะคะ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะคะที่ วันอาทิตย์ที่8นะคะพอดีก็กันก็ว่างค่ะ ก็ ต้องเรียกว่าอะไรพักคอปกติก็คือจะสอนออนไลน์นะคะ เป็นคอร์สจับมือเทรดนะคะ1239 เป็นการเสริม เทคนิคนะคะเพิ่ม skill เพิ่มความเทพให้กับนักเทรดทุกท่านนะคะที่มี การสมัครเว็บเข้ามาแล้วนะคะเว็บ Binance เว็บ Bitkub แล้วก็ได้เทรดดูบ้างแล้ว แต่ว่าอาจจะ ยังจับจุดไม่ถูก จะเข้ายังไง จะออกยังไง อยากซื้อถูกจะต้องทำยังไง อยากขายแพงจะต้องทำยังไง อย่างเงี้ยนะคะ ก็คือนั่นจะเป็นสำหรับคอร์ส จับมือเทรดนะคะ1239นะรายละเอียดก็จะมีเดี๋ยวลงไว้ให้ข้างล่างใต้คลิปนะคะ ว่าเรียนแล้วได้อะไรบ้างนะคะ จำราคานะคะ1239โดยกรรเกษมค่ะ ถ้าไม่ใช่กรรเกษมแล้วถ้าไม่ใช่ราคานี้ ก็ ตัวใครตัวมันนะคะ ไปเสี่ยงกันเอา คราวนี้ค่ะวันนี้นะในกลุ่มนะคะในกลุ่มของสอน เทรดคริปโตฟรีนะคะ มีคำถามเข้ามาว่าถ้าคนที่จะเริ่มต้นจากศูนย์ต้องทำยังไงบ้างนะคะ ต้องมีใครสอนไหม ส่วนตัวกันแล้วนะคะกันก็คือเข้ามาในวงการคริปโต ไม่ได้มีใครสอนนะคะ สมัครเว็บก็หาดูใน YouTube นะคะ ส่วนการเทรดนั้นพอดีก็เรามีทักษะมาแล้วนะคะเล่น SET Index มาเนาะ ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ต้องไปเสียเงินแบบเป็นหมื่นไหมเป็นแสนไหมสำหรับการเริ่มต้นจากศูนย์วันนี้ก็เลยจะเอาประสบการณ์ของตัวเองอะค่ะ มาแชร์ให้ฟังนะมาเล่าให้ฟังนะว่า เราสมัคร ทำยังไงเราไปดูอันไหนเราทำยังไงมาอย่างเงี้ยนะคะ แล้วขั้นตอนวิธีการที่จะเริ่มต้นเนี่ยฝากถอนเทรดทำยังไงอะไรอย่างนี้นะ กันก็เลยเดี๋ยวมาแชร์กันนะคะสำหรับวันนี้ก็เป็นวันว่างเนาะอารมณ์ดีแต่งหน้าสวย เดี๋ยวมาคุยกันนะคะ ว่า จะทำยังไงแบบไม่ต้องไปเสียเงินหมื่นคือเก็บเงินหมื่นเอาไว้เป็นทุนเทรดดีกว่าค่ะ เนาะ ไอการสมัครเว็บง่ายๆไอการเข้าไปฝากเงินถอนเงินในเว็บง่ายๆนะคะโอนง่ายๆนะ ไม่ต้องเสียหมื่นนะคะ ฟรีค่ะฟรีฟรีดีกว่าเนาะโอเคค่ะเดี๋ยว ติดตามนะคะติดตามในคลิปเพราะว่า อันนี้เดี๋ยวจะแชร์หน้าจอให้ดูว่าเอ๊ะเราไปเริ่มต้นค้นหายังไงตรงไหนกันเนาะขอบคุณมากนะสำหรับการติดตามเพราะว่าอันนี้จะเป็นคลิปเดียวที่มาเห็นหน้าเนาะว่า อีคนนี้มันพูดมันหน้าตามันเป็นไงว่าเห็นแต่ภาพนิ่ง วันนี้มาตัวเป็นๆมาเคลื่อนไหวให้ฟังนะหรือถ้าอยากเจอ ตัวตนจริงๆนะไม่ได้ผ่าน กล้องไม่ได้ผ่านวิดีโอแบบนี้นะคะก็ ติดต่อเข้ามาได้ค่ะมีสถานที่นะคะชัดเจนนะ เปิดออฟฟิศค่ะจับมือเทรด1239มีออฟฟิศเป็นของตัวเองนะคะ ปลื้มมากจริงๆก็คือเป็นค่า สอนค่าคอร์สค่ะที่พี่ๆน้องๆสมาชิกร่วมกันสนับสนุนเนาะก็กันก็ได้ออฟฟิศมาด้วยความปลาบปลื้มไม่ต้องไปอาศัย ตามร้านกาแฟหรือว่าร้านอาหารนะหรือโรงแรมนะเป็นของตัวเองแบบสบายใจ เนาะก็เอาไว้ต้อนรับพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะมาหากันมาพูดมาคุยกันมาทักทายได้ค่ะ เป็น ไม่ต้องเรียกอาจารย์ไม่ต้องเรียกโค้ชนะคะเป็นพี่ที่เขาเทรดอยู่เป็นน้องที่เขาเทรดอยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วเขามาแชร์ประสบการณ์เอาแบบนี้ดีกว่าค่ะสนิทกันนะคะสนิทกันดีนะคะมนุษย์ ด้วยการแบ่งปันอยู่กันอย่างแบบมีความสุขคือกันก็ยืดพื้นเดิมค่ะชอบแบ่งชอบให้นะคะชอบแจกต้องบอกว่าอย่างนี้นะคะไม่ได้สอนเพราะขาดเงินเหมือนเดิมค่ะ ไม่ได้อยากได้เงิน แล้วถึงมานั่งฝืนสอนนะคือสอนเพราะอยากสอนนะแต่ถ้า จะให้สอนแบบบังคับตัวเองก็ต้องมาสอนเนี่ยฝืนสล่างตัวเองแล้วต้องมาสอนเนี่ยกันก็ไม่ทำเนาะ โอเคค่ะเดี๋ยวไปตามดูในคลิปนะคะขอบคุณมากค่ะ